ฤดูหว่านข้าวปีนี้เงียบกว่าทุกปี ที่ราบลุ่มแม่น้ำกกซึ่งเคยเขียวชอุ่มในช่วงต้นฤดูฝนกับไร้เงาของชาวนาที่เคยออกแรงไถหว่านข้าว กว่า 58,000 ไร่ในอำเภอเวียงชัยและเวียงเชียงรุ้งซึ่งอยู่ในระบบชลประทานที่ต้องพึ่งน้ำจากแม่น้ำกกแหล่งน้ำเดียวกันกับที่มีคำเตือนว่าห้ามใช้งานห้ามลงสัมผัสเด็ดขาด
ก็จะดึงน้ำขึ้นมาจาก
คำเตือนที่ยังไม่มีคำอธิบายชัดเจน
มาเข้าสองคลองที่
กำลังกลายเป็นความเงียบเชิงนโยบาย
แบ่งกันกับแต่โรดีเราอะยก
ที่สร้างความไม่มั่นใจให้กับชาวนาว่าพวกเขาจะทำนาได้หรือไม่ได้กันแน่
นายอำเภอก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนก็อย่าเพิ่งสัมผัสน้ำแล้วเราจะกล้าลงไปดำนาได้ยังไงใช่ไหมล่ะทีนี้พอถ้าถึงเราหว่านด้วยเครื่องจักรกลก็ได้แต่พอข้าวมันเกิดไม่เต็มที่เราก็ต้องไปถอนต้นที่มันมีเยอะๆเอาไปดำเองในจุดที่มันเป็นช่องว่าง
คือที่เห็นเนี่ยครับที่เห็นถ่ายไว้เนี่ยปกติอะถ้าเขาจะหว่านกันเนี่ยเขาหว่านตั้งแต่ช่วงพืชมงคลแล้วใช่ไหม
ก่อนนั้นค่ะเพราะนานี่ถือว่าเป็นนาเขตน้ำท่วม
ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาแล้ว อ๋อ
ถ้าช่วงหน้าฝนต้นฝนนี่จะเป็นนาน้ำท่วมเราต้องหว่านตั้งแต่ ปลายมีนาต้นเมษาหว่านจนถ้าถึงวันพืชมงคลที่ข้าวเราเขียวแล้ว
อ๋อแล้วอันนี้คือถือว่าอย่างเงี้ยคือยังไม่ทำกัน
ไม่ทำวันนั้นวันแรกนาขวัญก็ไม่ทำ
เป็นปีที่ไม่ทำ
ทีแรกวันแรกนาขวัญก็ประชุมทีมหมู่บ้านอยู่ผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วเราจะยังไงป้า ก็รอรัฐบาลประกาศอีกทีพวกที่หว่านไปแล้วก็ทิ้งไว้นั่นก่อนพวกเราก็อยู่ของเรา
แต่รัฐบาลเขาไม่ได้ให้เอาเขาไม่ได้บอกว่าห้ามทำนานี่ครับ
เขาไม่ได้ห้ามแต่ว่าชาวนามันต้องสัมผัสน้ำเขาประกาศว่าห้ามสัมผัสน้ำที่มาจากน้ำแม่กก
เออ ครับ ครับ
ทีนี้น้ำแม่กกมันก็อยู่ตรงนี้เองที่มาเมื่อกี้มันไม่ได้ไกลเลย
ไม่ใช่แค่ข้าวในนาแต่วัวควายที่เคยเล็มหญ้าตามริมทางก็ไม่มีให้เห็น ตอนนี้เกษตรกรต้องพึ่งหญ้าแห้งหญ้าอัดฟ่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะหญ้าสดที่ขึ้นริมแม่น้ำอาจกลายเป็นตัวกลางรับสารพิษ
เปิดประกาศในเว็บไซต์ว่ามีแผนเก็บน้ำไปตรวจ
ยังมีชาวนาอีกหลายคนที่รวมตัวกันที่วัดโบราณเวียงเดิมตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยสะท้อนความไม่มั่นใจให้กับทีมข่าวและนักวิชาการที่ลงพื้นที่พร้อมกันกับคำถามเดียวที่ยังไม่มีใครกล้าตอบชัดว่าแม่น้ำกกยังใช้ปลูกข้าวได้หรือไม่
16 จุด เกิดเตรียมนะครับแต่
เกิดว่าเพิ่นเอาเมล็ดข้าวเฮาไป พิสูจน์เนาะ แล้วก็ไปปะใส่สารหนูแล้วก็เพิ่นบ่ซื้อบ่ขายกันเนี่ยพี่น้องทางตำบลเหนือเนี่ยก็บ่ฮู้จะเอาไปทำมาหากินอะไรอย่างนะครับ
เขาเป็นลูกน้ำกกเขาก็เป็นห่วงในอนาคตของลูกหลานเป็นตั้งหน้าเจอเจ้า พอน้ำกกเราเลี้ยงชีวิตรุ่นปู่ย่าตายายเขามาแล้วเนาะแล้วเขาก็จะซื้อต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายขนาดไหนอ่ะ
ประธานผู้ใช้น้ำฝั่งขวาฝายเชียงรายยอมรับว่าหากไม่สามารถใช้น้ำจากแม่น้ำกกได้จริงปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมที่จะสูญเสียโอกาสในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูกาลนี้รวมถึงการท่องเที่ยวสุดท้ายจะกลายเป็นวิกฤตระดับชาติ
ครับกังวลเกี่ยวกับน้ำครับต้องการใช้น้ำเนี่ย มันก็จะมีส่วนเกี่ยวกับเมื่อทำไปแล้วมันกลัวไม่ได้ขายผลผลิต เนาะ เรื่องข้าวเนี่ยเวลาไปตรวจสารปนเปื้อนถ้ามีสารปนเปื้อนเยอะ เกินมาตรฐานเนาะข้าวก็ขายจำหน่ายตามท้องตลาดไม่ได้พืชผักก็เช่นกันนะครับนี่ความกังวลของพี่น้องชาวบ้าน
แต่ล่าสุดสำนักงานเกษตรจังหวัดยืนยันว่ายังไม่พบสารปนเปื้อนในดินและพืชโดยเฉพาะสารหนูที่หลายฝ่ายกังวลยังไม่เกินค่ามาตรฐานแต่มีคำแนะนำให้เกษตรกรปรับปรุงดินโดยใช้ปูนขาวและปุ๋ยอินทรีย์ก่อนจะใช้น้ำจากแม่น้ำกกเพื่อทำนาในฤดูกาลนี้ วชิรวิทย์ เลื่อนบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน